สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมเลยนะคะ เหมือนเช่นทุกคลิปค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์มาก็ดี ท่านที่ให้คำเสนอแนะข้อมูลข่าวสารมากมายนะคะ แล้วก็รวมถึงท่านที่ดูโฆษณาจะจบหรือไม่จบก็ดี เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับวันนี้เนาะ เป็นวันแรกของการเปิดขายบัตรแฟนมีตติ้งครั้งที่สอง หลิงหลิงกับออมใช่ไหมคะ นะ อ่ะ หลังจากผ่านดราม่าเดือดไปเดี๋ยววันนี้ก็คงจะทราบว่าบัตรที่นั่งสถานการณ์การขายบัตรเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ที่เราอยู่ตอนนี้คลิปนี้นะที่จะเอามาอัปเดตกันก็คือ ตอนนี้หลังจากที่เอทำไปหลายคลิปเนอะเกี่ยวกับจดหมายเปิดผนึกแฟนจีนส่วนมากจะเป็นจากทางแฟนจีนนะ เออ แล้วก็เขาก็เอาไปพอแฟนไทย แฟนคลับชาวไทย เอฟ ซี ชาวไทย ส่งข้อความอะไร มีกระทู้อะไร เกี่ยวกับหลิงหลิงออม เขาก็จะแปลเป็นภาษาจีนส่งกลับไปให้ที่แฟนๆที่อยู่จีนแผ่นดินใหญ่ได้ทราบกันด้วยเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวต่างๆของหลิงออมรวมทั้งแฟนคลับ เอฟ ซี ชาวไทยด้วยนะ ตอนนี้ที่ถกกันเดือดก็เกี่ยวกับดราม่าทั้งเรื่องราคาค่าตั๋วที่รู้สึกว่ามันสูงเกินในความคิดของชาวไทยนะ แล้วมันก็เลยเท้าความหน่อยเผื่อบางคนมาไม่ทันคลิปก่อนๆของเอนะ ก็คือเริ่มแรกตั๋วออกราคามามีตั้งแต่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่ำสุด ไปจนถึงราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท ซึ่งเป็นระดับ วี ไอ พี อะเนาะ ก็คือแพงสุดคือ เจ็ดพันแปดร้อย บาท แฟนๆชาวไทยเห็นว่าราคานี้มันสูงเกินไปไหมนะคะ แล้วก็คือครั้งนี้อะเท่าที่เออ่านเหมือนแฟนชาวไทยเขากัดฟันนะ ซื้อได้ แต่เขาเกรงแค่ว่าครั้งถัดไปอ่ะจะขึ้นราคาอีกหรือเปล่า ถ้าขึ้นกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ รู้สึกจะเกินไปนะคะ แต่สำหรับในความคิดของแฟนๆชาวจีนก็คือราคาตั๋วนี้สมเหตุสมผลไม่ได้แพงเกินไปนะ มันก็เลยเกิดข้อถกเถียงกันเดือดระหว่างแฟนคลับชาวไทยกับชาวจีน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเท่าที่เออ่านชาวจีนไม่ได้มีเจตนาดูถูกชาวไทยว่าฉันซื้อได้อะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะ แต่ตอนนี้กลับเป็นจดหมายเปิดผนึกอีกฉบับหนึ่งจากแฟนๆชาวจีน นี่เป็นจดหมายเปิดผนึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นว่ากำลังส่งต่อการแชร์ต่อกันใน Instagram นะ อ่ะมาดูเนื้อความกันหน่อยนะคะ อันนี้แฟนๆชาวจีนเขียนว่า อันนี้เอแปลให้นะคะ ก็คือว่าเออแฟนชาวจีนบอกว่าสวัสดี ท่านผู้บริหารระดับสูงของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งประเทศไทย ฉัน มาจากหูหนาน เมืองฉางซาประเทศจีน เป็นแฟนคลับของหลิงหลิงคนหนึ่งนะคะ ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวกิจการต่างๆ ทั้งหมดในประเทศไทยอ่ะ ก็ได้คนจีนที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ช่วยกันแปลกลับมาแล้วก็มาโพสต์ลงในโต่วอิน ก็คือ TikTok ของคนจีนนะคะ หรือบางทีก็ผ่านทางช่องทางอื่นๆที่แฟนๆชาวจีนที่อยู่ในไทยเขาช่วยอัปเดตมาให้ คงหลิงหลิงก็คือหลิงหลิงคองเนี่ย เป็นคนที่จริงใจมากๆ ก็เลยได้ใจชาวชา เอ่อ ได้ใจแฟนๆของชาวจีนไปเต็มๆ รักแล้วก็เอ็นดูน้องหลิงหลิงมาก แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้าที่เป็นในลักษณะที่ทำเหมือนเอาดาราศิลปินชาวไทยมาเปรียบเป็นเหมือนสินค้าอันหนึ่งเนี่ย ลูกค้าต้องการแบบไหนก็ทำออกมาตามความต้องการของลูกค้าก็คือผู้ชมนั่นแหละ โดยไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของน้องดาราเลยนะคะ ตอนนี้เชื่อว่าผลงานของหลิงหลิงเองเนี่ยนำมาซึ่งผลกำไรต่างๆ เป็นกอบเป็นกำให้กับทางช่องสามมากมาย แล้วเหตุไฉนก็คือทำไมทางช่องสามถึงไม่รักษาหลิงหลิงอะนะคะ เป็นเหมือนของล้ำค่าแต่ทำเหมือนหลิงหลิงเป็นแค่สินค้าชิ้นหนึ่งเท่านั้นเอง นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อวันก่อนที่มีการประกาศแฟนมีตนะคะ แล้วเกิดกรณีที่วิพากษ์วิจารณ์กันเกี่ยวกับเรื่องของตั๋ว ซึ่งแฟนๆชาวไทยเห็นว่าราคามันสูงเกินไป ทำให้ทางช่องเนี่ย ทางสถานีก็เลยนำตัวหลิงหลิงขึ้นมาช่วยขายตั๋วโดยใช้ภาษาจีนนะคะ แล้วก็มาไลฟ์สดขายตั๋วนั่นเอง ทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างแฟนชาวจีนและแฟนชาวไทยอย่างไม่จำเป็นจะต้องเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเลยอะโอเค ตามตรงก็คือด้วยสภาวะสถานะทางการเงินของแฟนๆชาวจีนน่ะ สามารถซื้อได้สบายแหละ ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง แต่แฟนๆชาวไทยอ่ะ ซึ่งเป็นชาวไทยด้วยกันเองกับทางสถานีอ่ะ คุณก็ต้องเอาใจใส่และดูแลเห็นความสำคัญด้วย คนจีนน่ะไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องดูศิลปิน ในบริษัทของช่องสามเท่านั้นนะ ก็คือคนจีนไม่จำเป็นต้องดูศิลปินช่องสามอ่ะ แล้วก็พวกเราคนจีนก็ไม่ใช่ เครื่องมือหาเงินอย่างเห็นได้ชัด ก็คือเขาจะพูดว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคล้ายๆให้ช่องสามมาขูดรีดหาเงินจากพวกแฟนๆชาวจีนด้วยนะ ในการขายตั๋วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาต่อกันภาคสองเดี๋ยวนะคะ มันมีอีกแผ่นหนึ่ง เขาเขียนมายาวค่ะ เปิดหน้าแป๊บหนึ่ง พวกเราตอนนี้กำลังรู้สึกว่าทางช่องกำลังทำร้ายจิตใจของหลิงหลิงอยู่ แล้วยังมีที่ฮ่องกงอีกนะ ยังมีแฟนมีที่ฮ่องกงอีก โปรดอย่าทำอย่างนี้อีก ในที่ฮ่องกง ก็คืออย่ามาทำเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้อีก ลามไปถึงที่ฮ่องกงด้วย แฟนๆชาวจีนน่ะ ไม่ได้ไม่มีสมองขนาดนั้น กรุณาปฏิบัติต่อศิลปินของทางช่องอ่ะให้ดีๆ หลิงหลิงเองอ่ะ ประมาณว่าหลิงหลิงเองก็ทำผลประโยชน์เข้าทางบริษัทได้อย่างงดงาม ก็กรุณาให้หลิงหลิงอ่ะได้มีความสุขสบายบ้างนะคะ ก็คือบางทีคนจีนเขาจะเขียนในทำนองที่ว่าให้ลูกกวาดหลิงหลิงกินบ้าง ก็คือประมาณว่าให้หลิงหลิงแบบว่าได้สบายสบายบ้างนะคะ ถ้าเป็นศิลปินที่อยู่ในจีนเองนะ รักขนาดนี้นะ โอ้โห ก็คือถ้า ถ้าเป็น ถ้าหลิงหลิงเป็นศิลปินชาวจีนน่ะ พวกเราชาวจีนน่ะจะรักและทนุถนอมดาราคนนี้อย่างหาที่สุดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือรักและหวงแหนมากๆ เขาบอกว่าอย่าเป็นเพราะว่าเห็นแต่ผลประโยชน์ แล้วก็เลยคล้ายๆว่าจะมาดึงดูดคนจีน แล้วก็ไม่สนใจตลาดเมืองไทยอ่ะนะคะ ก็คือทิ้งตลาดเมืองไทยไปเลย หวังว่าทางช่องสามเนี่ย จะได้เอาผลประกอบการจากเรื่อง ใจซ่อนรักเนี่ย ก็คือทุกอย่างที่ทำกำไรกำไรอย่างงดงามให้กับทางช่องอ่ะ นำกลับมาลงทุนต่อในนักแสดงนำสองคนนี้ก็คือน้องหลิงกับน้องออม พูดตามตรงก็คือพวกเราอ่ะไม่ชอบดูละครชายรักชาย เรารักแต่หลิงหลิงคองกับน้องออมเวลาแสดงด้วยกันเท่านั้น เรารักละครหญิงรักหญิงก็คือหลิงหลิงกับออมอย่างเงี้ย หวังว่าทางช่องสามจะรู้ว่า market จริงๆอ่ะอยู่ที่ไหน แฟนๆชาวจีนเป็นลูกค้าของพวกช่องสามใช่ป่ะ หากลูกค้าต้องการอะไรอ่ะ สิ่งที่ลูกค้าต้องการทั้งหมดทั้งมวลก็คืออย่าเอาเปรียบหลิงหลิงคอง พวกเราอ่ะถือว่าหลิงหลิงอ่ะเป็นคนในครอบครัวของเรา เพราะว่าน้องหลิงหลิงก็มีเชื้อสายจีนอยู่ ขอบคุณมากนะ แล้วก็หวังว่าทางช่องสามจะดีวันดีคืนนะคะ ขอว่าช่องสามคงจะรับฟังความคิดเห็นของทางแฟนๆชาวจีนคนนี้มั่ง อ่ะ และนี่ก็คืออัปเดตจดหมายเปิดผนึกอีกฉบับหนึ่งนะ ต้องขอโทษด้วยที่แปล อันนี้แปลสดเลยนะคะ เรียกได้ว่าคือจดหมายเปิดผนึกมาเยอะมากๆนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเราลองมาดูกันละกันว่าบรรยากาศการขายบัตรแฟนมีตครั้งที่สองที่ประเทศไทยครั้งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตยังไง แล้วมี feedback จากทางตลาดฝั่งจีนว่ายังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาคอยรับชมกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ